ตัวเล็กกินก่อนนะคะ อร่อยไหมคะคนท้องกินก่อนลูกโอ้ยให้แม่จับไว้เหรอ คนท้องให้แม่จับไว้เหรอคะเอ้ย เอ้ย
เนี่ยนะ
โอ้ให้แม่จับไว้เหรอลูกโอ้ โอ้ให้แม่จับแล้วคนท้องแม่ดีใจอ่ะแม่ กินลูกกิน กินลูก โอ้คนท้องให้แม่จับว่าทำไมหนูใจดีอย่างเงี้ยลูก อ่ะลูกอ่ะกินข้าวลูกโอ้กินข้าวลูกกินข้าวหนูกินข้าวสิคะ กินข้าวลูกคนท้อง
ใครก็อดสงสาร
ไอตัวเล็กมากินข้าวแล้ว
ใครก็อดสงสารไม่ได้
แม่ให้ไข่ต้มหนูกินหนูชอบกินน้ำชุบใช่ไหมวันนี้แม่หุงข้าวของแม่กินเองใส่ดอกอัญชันด้วยนะเอาข้าวมาให้หนูกินนะคนท้อง
โอ้ยแม่รักหนูจริงๆเลย
โอ้ยให้แม่จับด้วยลูก กินเยอะๆลูกคนท้องเดี๋ยวแม่หาบ้านให้ลูกหนูนะ โอ้คนท้องลูกแม่รักหนูนะ แม่ดีใจลูกคนท้องให้แม่จับวันนี้น้ำตาไหลเลยลูกเอ้ย <laughs>
ก็ไม่รู้จะไปกินตรง
กินเยอะๆลูกเดี๋ยวแม่จะไปเยี่ยมคุณยายคุณยายอยู่โรงพยาบาล
คอเป็นไรคะ
ตัวเล็กกินลูกพี่เดี๋ยวอีก2ตัวเอามากินข้าวก่อนไหม คนท้องกินเยอะๆลูกนะคะโอ้
เขามีเจ้าของแต่ว่าเจ้าของเขาอะ
โอ้กินเยอะๆลูก
ของเขาย้ายไปแล้วแล้วเขาไม่เอาหมาไป
กินเยอะๆลูกเนี่ยแม่เอาข้าวให้หนูกินตั้งแต่หนูอยู่ในท้องนะไอตัวเล็กลูก คนท้องแม่ดีใจจังเลยหนูให้แม่จับด้วยอ่ะ แม่ดีใจที่สุดเลยวันนี้เป็นวันแรกที่แม่ได้จับหนูนะเราให้อาหารกันมาเป็นปีแล้วนะลูกตั้งแต่หนูไปรื้อถังขยะเทศบาลนะลูก
ปวด ตาเขานั่นแหละ
แม่ดีใจจังเลยแม่ได้จับคนท้องแล้วเย่ เดี๋ยวแม่จะหาบ้านให้ลูกหนูนะ นะลูกนะพระคุ้มครองหนูนะแล้ว คนท้องชอบไหมคะหมอมาลูบหัวอย่างนี้ชอบไหมคะ
ทำก็หมาแหละที่มันไม่รู้เรื่องมันพูดไม่เป็น
คนท้องชอบไหมคะหมอมาจับหัวหนูอย่างเงี้ยเราเจอกันมาเป็นปีแล้วนะหนูไม่เคยให้หมอมาจับเลยนะลูก